ครับสวัสดีครับนานาครับ วันนี้นะครับ เรามีการจัดทริปแข่งขันกันเล็กๆน้อยๆนะครับ ในกลุ่มนะครับ ที่ห้วยสมง มีสองรางวัลนะครับปลากระสูบ big size กับชะโด big size ครับติดตามรับชมครับ
นาบุงกว่าจะออกจากบ้านได้นะครับ ใช้เวลาประมาณสัก ครึ่งปีแล้วนะแบงค์ใช่ไหม ที่นาบุงออกมาตกปลาอย่างนี้ได้ ตอนนั้นก็บอกว่าอะไรนะ คลอดปุ๊บผมมาเลย เมื่อไหร่ก็ได้ เซ็นสัญญาไว้ก่อนเลยไหม วันนี้นะครับเราตัดกำลังคู่ต่อสู้ไปแล้วนะครับสองคน ตอนนี้โปรก็คุยเรื่องเหยื่อกันนะครับ ไตบอกยังไม่ถึงแบงค์บอกว่าหลังเขา ง้างป่ะ
เป็นน้ำ
ง้างเลยเหรอ ไม่เปิดเบรกเลยดิ โดน โดนครับโดนแล้ว โดนใหญ่อยู่ครับ
เปิดเบรกหน่อย
ใหญ่อยู่นะครับ โอ้ยนานะครับปลาอะไรครับเนี่ย โอ้ยนานา โอ้ยนานาครับโอ้ยสูบใหญ่ครับ โอ้ใหญ่อยู่นะครับ
โอ้โยนเดี๋ยว
ใหญ่อยู่นะครับ แต่ยกได้ไหมครับ โอ้โห
เบรกเกอร์เยอะๆหน่อย ตอนนี้ไซส์ใหญ่
เป็นลานหิน
ตายเสียดายไม่เป็นไรเอาใหม่
ขาด
ทั้งขาดทั้งง้างเลยผม
นะแบงค์ โอ้ย โอเคครับนะมาแล้วนะครับหนึ่งแต้ม โอ้โห ไกลไป
ลองน้ำมาแล้วนะ ลองรอผมด้วยสิครับ
ผมก็ใจหายเลยนะครับนะแบงค์มาตอนแรก
ผมเปลี่ยนเหยื่อเมื่อกี้โยนเหยื่อผิดโยนลงน้ำเฉยเลย
เนี่ย
เสียเหยื่อกี่ตัวสองตัวแล้ว
โยน สะบัดที่ท่าไหนไม่รู้โยนลงน้ำเฉย โยนอีกแล้ว
ใกล้ๆเลยครับนะ
อุ้ย
โอ้ยรุด
เออ หมาจังเลยครับ
ดูขอดูนะ
กัด ใหญ่
เฮ้ยโดน น้าแบงค์โดน โอเคครับน้าแบงค์โดนแล้วครับ
มาแล้วตัวแรกไอ้
ถ่ายมาโอ้โหถ่ายแล้วครับ
ไม่ได้นี่นะ
โอ้ย โอ้ย โอ้ปิดกล้องพอดีครับเมื่อกี้เสียดายมากเลยได้มาอีกตัวแล้วครับ ตัวที่สองนะครับไซส์สวยครับ สองตัวนะครับ เกือบแล้วนะครับ
ปกติโอ้มีแต่ไซส์โลนะ อันนี้มันปลามันถอยลงไปแล้วน่าจะอยู่ข้างล่าง
อ๋อ
ปกติแหละ
โดน อยู่ หญ้า
น้าแบงค์ได้ลูกปลามาสองตัวเหรอ ได้ลูกปลามาเหรอสองตัว
ได้
น้าแบงค์เห็นของผมเมื่อกี้ไหม
ใช่
นี่ก็เป็นต้นน้ำนะครับ นี่เป็นต้นน้ำของห้วยสมงนะครับ เราก็ขึ้นมาตีปลากระสูบ มันจะมีน้ำตก เป็นฝายเป็นน้ำตกนะครับเป็นช่วงต้นน้ำต้นแรกช่วงแรกๆนะ ที่ปลาตามครับแต่ว่ามันไม่กัด บรรยากาศดีมากครับ จะเป็นนาแบงค์นะครับก็ตามมา อีกทีมหนึ่งยังไม่เห็นนะครับ วันนี้ก็ได้ปลากระสูบมาแล้วนะครับแล้วก็ รอดูอีกทีครับ ว่าจะมีแต้มเพิ่มหรือเปล่า ครับ แต่วันนี้หาตัวค่อนข้างยากครับ นี่คือน้าแบงค์ครับตัวที่3นะครับ
อย่าดิ้นอย่าดิ้นดิอย่าดิ้น
3ตัวนี้ยังไม่ครับผมตัวหนึ่งนะครับ
เป็นยังไงก่อน
กัด ตอนแรกที่ขาดสีอะไรอ่ะ แล้วไม่ใช้สีทองอีกเหรอ
ผมว่า สีมันน่าจะสีง่ายกว่า
มีความสุขจริงๆเว้ยนะแตงเอ้ย
ครับตอนนี้นะครับแต้มสรุปตอนนี้ก็อยู่ที่6-2นะครับ เฮ้ย6หรือ7วะ7ป่ะแบงค์
7 ดิ7-2นะครับ เดี๋ยวเรามาดูช่วง บ่ายกันอีกทีนะครับ
โอ้โหโดนฝนเล่นงานครับ
มาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เราโดนฝนเล่นงานอย่างหนักครับ โอ้ ตกปลาหน้าฝนครับลำบากลำบนแล้วกัน ฝนหนักเลย
แต่ถ้าฝนหยุดปลากระสูบมันจะขึ้นป่ะครับ
ขึ้นครับ
ถ้าฝนหยุดอ่ะวันเนี้ยครับ
เดี๋ยวต้องไปฝั่งโน้น
โอเค เห็นแล้ว ข้างหน้ามันขึ้นแล้วไต่ ตีได้เลยนะ โดนโดนผมแบงโดน เฮ้ยหลุดหลุดโอ้ยหลุด หลุดไหม หลุดด้วยตาม อุ้ยแบงค์พันคอว่ะ พันคอว่ะ มันโดนฝาแล้วแบงค์ อุ้ย แบงค์มาข้ามเบ็ดพี่ก่อน อุ้ยแบงค์ อุ้ยแบงค์ อุ้ย โอ้โหดู กำลังเดือดเลย
เดี๋ยวพี่เดี๋ยว เอาพี่หลุดแล้ว เดี๋ยวพี่ปลาหลุดแล้วพี่อย่าเพิ่งนะ อย่าเพิ่งดึงนะ
ว่าคันนะแบงค์จะหัก นี่ก็คือปลารวมของวันนี้นะครับ เปลี่ยนครับ เป็นของน้าบุ้งของเราครับ อันนี้ต้องเป็นแชมเปี้ยนกระสูบนะครับ
แค่ตอนเช้าก็รู้แล้วว่าใครแชมป์
โอเคครับ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยววันที่ 16 ครับ เจอกันอีกทัวร์นาเมนต์หนึ่งครับ